สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแคนาดานะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราเปิดคลิปด้วยดอกไม้สวยๆจากข้างบ้านเราเองค่ะ เป็นการเริ่มต้นฤดูร้อนที่สดใสมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะที่แคนาดาเป็นช่วงที่เริ่มฤดูร้อนแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะผู้คนก็จะออกมาทำสวนกันค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆให้เราเห็นนะคะ กิจกรรมที่ว่านั้นก็คือการขาย garage sale นะคะ garage sale ก็คือการที่เจ้าของบ้านนะคะ เอาของข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ของเก่าเก็บหรือเป็นของที่สะสมแล้วมีความรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป เขาก็จะเอามาวางขายในโรงรถนะคะ จากนั้นก็จะให้คนเนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านหรือคนรู้จักต่างๆเนี่ยมาซื้อไปนะคะ ราคาก็ตั้งแต่ 1 เหรียญ 2 เหรียญ 3 เหรียญ ไปจนถึง 10 เหรียญ หรืออาจจะแพงกว่านั้นนิดหน่อย แต่เท่าที่เราไปก็คือไม่แพงนะคะ เป็นราคาที่จับต้องได้ค่ะ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนี่ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศของ garage sale ของที่นี่ค่ะ เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมานะคะ สามีก็ชวนเราไปเดินเล่นข้างนอกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศกำลังดีนะคะ เป็นช่วงที่น่าออกไปเดินเล่นสำรวจบ้านเมืองดูดอกไม้ใบหญ้าของเพื่อนบ้านนะคะ ได้บรรยากาศอีกแบบนึงค่ะ ฤดูร้อนที่นี่นะคะ ก็ไม่ได้ยาวนานนักนะคะ เราก็จะพยายามทำกิจกรรมนอกบ้านให้มากที่สุดนะคะ พอเดินออกมาได้แป๊บหนึ่งค่ะ ก็เจอป้ายนี้นะคะ ป้าย garage sale สามีก็เลยชวนว่าไปกันไหมไม่พลาดค่ะ ไปค่ะ เดินไปเดินมานะคะ ข้างทางก็เห็นดอกเดซี่ ไม่ใช่เดซี่ เห็นดอกเดซี่ น่ารักดี นี่นะคะ ฤดูร้อน ดอกไม้ก็จะออกดอกให้เราเห็นประมาณนี้ อันนี้คือเราเดินอยู่ริมถนนนะคะ อยู่ริมทาง บ้านแต่ละหลังเขาก็จะตัดหญ้าที่นี่สังเกตว่าเขาจะตัดหญ้าทุกอาทิตย์ จะไม่มีหญ้าขึ้นแบบรกๆเลย บ้านไหนมีเจ้าของมีคนอยู่ จะต้องตัดหญ้าห้ามรก แล้วก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว นี่บ้านของแก เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะคะว่ามีอะไรมาขายบ้าง อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่า garage sale ก็คือเป็นการขายของโดยเจ้าของบ้านนะคะ ก็จะเอาของสะสมที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ออกมาวางขายค่ะ แต่บางส่วนนะคะก็จะเป็นของที่เจ้าของบ้านซื้อมาประมาณว่าทำธุรกิจ garage sale เลยก็มีนะคะ คือซื้อมาเพื่อที่จะเอามาขายต่อ อย่างเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ เราถาม ลุงเจ้าของบ้านว่าของทั้งหมดเนี้ยเป็นของใช้ของลุงเองเลยไหมอะไรเงี้ย แกก็บอกว่าก็มีบางส่วน แล้วก็บางส่วนนี่ก็ไปประมูลมาไปหามาอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าแกทำเป็นธุรกิจเลยค่ะ ไม่ใช่ทำเป็นงานอดิเรกหรือว่าเป็นครั้งคราวนะคะ คือแกทำค่อนข้างจะจริงจังนะคะ แต่บางบ้านเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่า เป็นอย่างเช่นมีลูก 2-3 คนแล้วลูกโตแล้วอะไรเงี้ย แล้วของเล่นลูกเยอะมาก ก็เลยเอามาวางขายในลักษณะของ garage sale นะคะ อันนั้นก็ไม่ได้ทำเป็นอาชีพ พอของหมดแล้วก็ จบกันไปอะไรเงี้ย ไม่ได้ขายอย่างต่อเนื่อง แต่ที่บ้านลุงนี่แกบอกว่ามีมาเรื่อยๆนะคะ ถ้า แกไปซื้อของมาของมันเยอะแล้วแกคิดว่าช่วงนี้เหมาะสมที่จะขาย แกก็จะเปิดบ้านขายค่ะ โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะ อย่างที่บอกว่าหน้าร้อนที่นี่เขาจะใช้สอยอย่างประหยัดสุดๆเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ใช้สอยอย่างคุ้มค่านะคะ ก็ มีกิจกรรมอะไร มีของขาย ก็จะเอามาขายในช่วงหน้าร้อนนี่แหละค่ะ นี่นะคะ สองหนุ่มนะคะ ลูกได้ของเล่น ส่วนพ่อได้กล้องวินเทจนะคะ
ก็ได้ของเล่น
เนี่ย ได้คนละชิ้นนะคะ ไม่
ไปเดินมาก็
ได้ซื้อเยอะค่ะ เพราะว่าเราบอกว่า
ใกล้จะถึง
ซื้อตอนนี้จะ
บ้านปู่ย่าแล้วนะคะ
เอาไปเก็บที่ไหนนะคะ เพราะว่ายังอยู่บ้านปู่กับย่าอยู่
ระหว่างนี้ก็ ชมวิว
นะหลังจากนั้นนะคะ
บรรยากาศ summer time ของแคนาดานะคะ
เราก็เดินกลับบ้านค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองค่ะ
เดินได้ไม่เหนื่อย
บ้านปู่ย่าของกวินนะคะ ก็หลังสีแดงๆนั่นแหละค่ะ ที่เห็นรถวิ่งไปนั่นนะคะ อยู่ตรงซ้ายมือ
ของพ่อพูดจะถึงบ้านแล้ว
เอาละค่ะ ขอตัวกลับไปบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะไปที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามชมให้จบคลิปนะคะทุกคน
บ้านของปู่ย่ากวินก็เอ้ยปู่ย่ากวิน ก็หลังสีแดง
ตัดภาพมาวันนี้นะคะ สามีค่ะก็ชวนนะคะว่าวันนี้มี garage sale อีกที่หนึ่งนะเธอ แต่ว่าเราต้องขับรถออกไปนอกเมืองสัก 10 นาที เธอจะไปไหม โอ้โห สามีชวนอย่างนี้ไม่ปฏิเสธค่ะทุกคน สามีชวนผู้ชายชวนอย่าช้าค่ะ รีบไปกันค่ะ เราก็อยากเปิดหูเปิดตาอยู่พอดีนะคะ อยากรู้ว่า garage sale ที่อื่นนั้นเขาจะมีอะไรขายบ้างนะคะ ว่าแล้วก็ติดรถสามีมาเลยค่ะ ขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ป้ายหน้าบ้านก็คือหลังนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตามกันมาเลยค่ะทุกคน
โอเค โอเค Look that size, huh? It doesn't look that big. No, and the lady who brought it is
I think we should buy that there. It's $40.
never been executed.
Good price.
I was gonna say, I'm like,
For
Huh?
Gavin?
Yeah. Of
You think he will sit?
course you will.
I was gonna say,
Ah.
We have a hard time going anyways with him. He doesn't want to walk.
<laughs> คุณจิวบอกว่าเราควรที่จะซื้ออันนี้ไหม สภาพลูกชายตัวเองจะ5 ขวบแล้ว ให้ซื้อรถเข็น โอ้ อันนี้$2กอดลูก อันนี้1เหรียญ
Emma,
อันนี้1เหรียญ
come here. Yes. Us too. I found a shirt.
เออ ซื้อรองเท้า
He lost his other one, so
ซื้อรองเท้าจะไม่ว่าเลย
should we get this one or that one?
โอ้ยังจะเอา
Huh?
No, I disagree.
Wow.
Y a-tu d'autres choses dans le chien?
Non, qu'est-ce que là, c'est déjà vendu.
Ah. Tes boîtes de Noël, les trois, là, c'est comment?
Oui, la lune dans l'eau.
Ah.
Ouais.
Ouais.
Ouais. C'est qu'à chaque année, on vient faire ça. Je pense que il y a une année, tu avais fait ça sur ma grand-mère dans le développement. Je pense que tu avais venu que tu avais acheté le kit de couchette. Je me trompe pas. Ouais, il me semble que oui, c'était développement. Oui, c'est ça. Ouais. Ouais. <laughs> C'était la. Ouais. Yeah, it's all together. The backings of the Mr. Potatoes are in the bag, I think.
Yeah.
Folds, you just need to take off the
และนี่ก็คือข้าวของที่เราได้ติดไม้ติดมือกลับมาฝากลูกชายนะคะ
And this didn't come with it, but we used to
นี่แหละ ค่ะไหนๆก็มาแล้วนะคะ ของมัน ต้องมีของมันต้องช็อปค่ะ
add it to clothes.
รถเข็นของเล่นต่างๆนะคะ กรุบกริบค่ะ หลังจากช้อปปิ้งที่ garage sale ที่แรกเสร็จนะคะ เราก็กลับมาบ้านค่ะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ไปไหนอีกนะคะทีนี้ย่ามาชวนค่ะ บอกว่าน้องสาวที่อยู่เมืองใกล้ๆกันนี้นะคะ เปิด garage sale เหมือนกัน แล้วก็มีของขายเยอะมาก โดยเฉพาะของเล่นว่างั้นนะคะ เขาก็อยากให้เรากับกวินไปด้วยค่ะ โอ้โห ย่าชวนขนาดนี้ไม่ปฏิเสธค่ะ แทบจะวิ่งขึ้นรถในทันทีเลยนะคะ ขับรถออกนอกเมืองมาประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ไม่ไกลจากบ้านเลยนะคะ ดูวิวสองข้างทาง ดอกไม้ป่าขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ เอาละค่ะ นั่งรถเพลินๆ ดูวิวเพลินๆ ก็มาถึงแล้ว วันนี้นะคะ ก็มาที่ garage sale นะคะ พิเศษหน่อยก็คือเป็นบ้านของน้าจิวนะคะ นี่ มาช้อปปิ้งด้วยแล้วก็มาเยี่ยมญาติด้วย นะคะเนี่ย ผมทองนะคะผมทองนี่ก็คือน้าของจิวนะคะ น้องสาวของแม่ แม่วันนี้
Les bébés, là, faut pas le mot pour la.
เปรี้ยวเป็น พิเศษ นี่ค่ะที่มาของคำว่า garage sale ก็คือวางของขายในโรงรถนะคะ ช่วงหน้าร้อนกิจกรรมเขาก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าร้อนนี่ก็คือกิจกรรมหลักๆก็นั่นแหละค่ะงานอีเวนต์ต่างๆรวมทั้ง garage sale ก็จะมีเยอะหน่อย ตะกี้ก็คือเพิ่งไป garage sale อีกที่หนึ่งมานะคะ
Non,
Play with me.
ดูย่า
Here, look.
ย่าพยายามที่จะซื้อให้
There's animals in there.
หลาน
That's nice.
<laughs>
Isn't it?
กวิน เอาชิ้นไหนลูกฮะ ฮะ
We'll bring that one.
No. โอ้ย I think it's too much.
Et ça fonctionne.
No, you can bring these and you can outside.
What you buy is okay.
Bring the one you got there.
Ça fonctionne.
Oh. He play
Mais c'est pour aller des
for a bit and then he ignore them.
Tu as trouvé un job, là?
bébés.
Shut.
บอกว่าไม่ต้องซื้อย่ามันเยอะแล้ว
Hein?
No.
กวินเล่นแป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็ไม่เล่นแล้ว
Poser un peu.
Ouais.
คิดว่าจะไม่ฟังหรอก
On va plus de temps là-dedans.
เพราะว่าเขาก็อยากซื้อให้หลาน
Huh? What is something else?
Qui dit, moi, je
Ça, Marielle, c'est-tu pour runner des voitures
Ah,
นี่
là-dedans ou
ouais. Comment?
พยายาม ที่จะให้หลาน
pour runner des voitures, ça?
Ouais.
ซื้อ
Ça, il aimerait ça, là.
J'ai mis des batteries, là, je suis pas sûre, là, c'est quoi ça fait, là.
พยายามที่จะให้หลาน ชอบ
Je sais qu'on l'a acheté, qu'on a mis des batteries, là. Quand c'est MM, ben c'est moi qui Marie.
Le char, tu mets le char.
Lui, fait quelque chose qui passe, là.
Il y en a chez nous que j'ai acheté, là. Semblable.
Des chars,
Moi, c'est pour les bébés, là.
des sommeils.
Ouais. Non, il joue pas avec ça.
Non? Celui-là? Ça,
Bon, Nate,
ouais, tu peux mettre des chars là-dedans.
fais un sourire à madame. Fais un sourire. Ôte tes mains comme ça. Fais un sourire. Mets ta cloche.
Non, fallait pas marcher, il dit que ça pas intéressé, dommage.
Ah, OK, OK.
Ouais.
Dedans.
On va prendre le char, ça. Ok, là.
ตอนนี้กวินกำลัง เพลิดเพลินกับของเล่น ย่าซื้อให้ตั้งเยอะกวิน
C'est pas tout à moi.
Hein?
ดู
C'est pas tout à moi.
ตั้งแต่มานี่ยังไม่ออกจากมุมนี้เลย
C'est beau cul.
C'est un gars pas loin d'ici qui vend ça.
Ok, ok, là.
Des paniers.
Ouais.
อันนี้คือที่ย่าซื้อให้ ดู ดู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  หลังจากที่ย่าได้จ่ายเงินค่าของเล่นล็อตแรกไปแล้วนะคะ กวินก็ยังไม่หยุดนะคะ ยังไม่หยุดเล่นของเล่นชิ้นนี้นะคะ รู้สึกว่าจะชอบเป็นพิเศษ เป็นชิ้นที่ย่าไม่ได้เลือกให้นะคะ แต่ว่านางรู้สึกสะดุดตานะคะ ตอนที่เราตัดต่อคลิปอยู่นี่ กวินก็ยังเล่นของเล่นชิ้นนี้อยู่ชั้นล่างนะคะ นี่ค่ะ พ่อจะไม่ซื้อให้นะคะ เพราะว่ามันเกะกะนะคะ มันชิ้นใหญ่ แต่ย่าค่ะ ย่าบอกว่าซื้อไปเถอะ ซื้อไปเถอะนะ ไม่ได้ซื้อทุกวันนะ มีการบอกด้วยนะคะว่าจากนี้ไปก็ไม่ต้องซื้อให้หลานแล้วนะ นี่นะคะ ย่าบอกนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้กวินเล่นของเล่นชิ้นนี้อยู่ที่บ้านแล้วค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าได้ไหมนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่ซื้อของเสร็จนะคะ เราก็ขับรถกลับบ้านกันค่ะ สองข้างทางนะคะ ในช่วงฤดูร้อนนี้ ดอกไม้ป่าก็กำลังออกดอกเยอะเลยค่ะ เรานี่ร้องว้าวตลอดทางเลยนะคะ เพราะว่ามันสวยมากๆ อยากให้ทุกคนมาเห็นของจริงด้วยกันมากๆค่ะ ถ้าจอดรถข้างทางได้นี่จอดแล้วนะคะ จะอยากถ่ายคลิปใกล้ๆว่างั้นเถอะนะ ถ้าเห็นเป็นจุดสีขาวๆเหลืองๆเนี่ย คือดอกไม้ป่านะคะ สวยมากๆ ย่ากับแฟนนี่คือขำตลอดทางนะคะ พวกนางบอกว่าถ้ามันเกิดที่สนามหญ้าหน้าบ้านนี่คือตัดทิ้งหมดค่ะ เขาถือว่ามันเป็นวัชพืชนะคะเราบอกว่าวัชพืชอะไรสวยขนาดนี้ อยากให้ทุกคนมาเห็นมากๆเลยค่ะ มันสวยมากๆ นี่ค่ะ ก็เป็นหน้าร้อนของแคนาดานะคะ ก็จะสวยงามท้องฟ้าสีสดใส หญ้าก็เขียวมากๆเลยนะคะ ดอกไม้ก็กำลังเบ่งบาน เอาเป็นว่านะคะคลิปหน้าเราจะมีกิจกรรมอะไรที่ไหน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกความเคลื่อนไหวของครอบครัวเรานะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดี บ๊ายบายจากแคนาดา แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ